ไปเดินเล่น หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้ว totto chan ก็ออกไปวิ่งเล่นในสนามกับเด็กคนอื่นๆ เมื่อกลับไปที่ห้องเรียนอีกครั้ง ครูประจำชั้นพูดว่า วันนี้ทุกคนตั้งใจเรียนดีมาก ตอนบ่ายนี้ใครอยากทำอะไรบ้าง ยังไม่ทันที่โต๊ะโตะจังจะคิดอาทำอะไร ก็มีเสียงตอบอย่างพร้อมเพรียงจากนักเรียนทุกคน ไปเดินเล่น งั้นก็ไปเดินเล่น คุณครูตอบรับ แล้วลุกจากเก้าอี้ เด็กนักเรียนเปิดประตูห้อง สวมรองเท้าแล้ววิ่งกรูกันออกไป totto chan เคยออกไปเดินเล่นกับพ่อและร็อกกี้ แต่ไม่เคยไปเดินเล่นกับครูและเพื่อนที่โรงเรียน ในชั่วโมงเรียนอย่างนี้จึงรู้สึกแปลกใจ แต่เธอก็ชอบไปเดินเล่น จึงสวมรองเท้าเดินตามออกไปบ้าง totto chan มารู้ทีหลังว่า ถ้านักเรียนไม่ว่าจะเป็นชั้นประถม1หรือชั้นประถม6ทำแบบฝึกหัดที่ต้องทำทั้งวันได้ครบหมดทุกวิชาในตอนเช้า จะได้รับอนุญาตให้ออกไปเดินเล่นในบ่ายวันนั้น เมื่อออกไปพ้นโรงเรียน คุณครูประจำชั้นซึ่งเป็นผู้หญิงและนักเรียน9คน ก็เดินเลียบริมแม่น้ำสายเล็กๆ โดยมีคุณครูเดินอยู่กลาง สองฝั่งแม่น้ำมีแนวต้นซากุระต้นใหญ่ ซึ่งเพิ่งจะออกดอกบานเมื่อเร็วๆนี้ มองไปทางไหนก็เห็นทุ่งดอกผักกาดสีเหลืองอร่าม ไม่เหมือนกับจิยูงะโอกะทุกวันนี้ ซึ่งแม่น้ำได้ถูกถมไปแล้ว มีตึกสูงๆและร้านค้าแออัดยัดเยียด สมัยนั้นมีแต่สวนผักและทุ่งนา เราจะไปเดินเล่นที่คูฮองบุสึ เด็กผู้หญิงคนที่สวมกระโปรงเอี้ยมมีรูปกระต่าย บอกโตโตะจัง เธอชื่อซักโกะจัง วันนั้นฉันเห็นงูที่สระน้ำของคุฮองบุสึด้วยนะ ซักโกะจังอธิบายต่อ มีคนบอกว่าดวงดาวตกลงไปในบ่อน้ำเก่าในวัดคุฮองบุสึ เด็กๆเดินไปพลางคุยไปพลาง ท้องฟ้าเป็นสีคราม ผีเสื้อบินว่อนอยู่ตรงโน้นตรงนี้ เมื่อเดินมาได้ประมาณ10 นาที คุณครูก็หยุด แล้วชี้ไปที่ดอกผักกาดสีเหลือง บอกว่า นี่คือดอกผักกาด รู้ไหมทำไมดอกไม้จึงบาน ครูอธิบายเรื่องเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย เด็กๆลงนั่งสังเกตดูดอกไม้อย่างใกล้ชิด คุณครูบอกว่า ผีเสื้อก็ช่วยให้ดอกไม้บาน ซึ่งก็คงจะเป็นอย่างนั้น เพราะดูท่าทางมันบินวุ่นวายเหมือนกำลังช่วยจริงๆ คุณครูออกเดินต่อ ทุกคนจึงเลิกสนใจดอกผักกาดและผีเสื้อและลุกขึ้นเดินบ้าง เด็กนักเรียนคนหนึ่งพูดว่า เกสรตัวผู้นี่ไม่ใช่เกสรชมพู่ใช่ไหมครับ โต๊ะโตะจังคิดว่าคงไม่เหมือน แต่ก็ไม่แน่ใจ ที่แน่นอนก็คือโต๊ะโตะจังและเด็กทุกคนเข้าใจคำอธิบายเกี่ยวกับเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ที่คุณครูอธิบายว่ามีความสำคัญอย่างไร เดินไปอีก10 นาที ก็มองเห็นหมู่ไม้อยู่ข้างหน้า ดูเหมือนป่าเล็กๆ นั่นคือวัดคุฮองบุสึ เมื่อเข้าไปในบริเวณวัด เด็กๆก็วิ่งกระจัดกระจายไปยังที่ที่อยากจะดู จะไปดูบ่อน้ำที่ ดวงดาวตกลงไปเปล่า ซาโกะจังถามโต๊ะโตะจัง โต๊ะโตะจังตกลงใจตามเธอไป บ่อน้ำก่อด้วยก้อนหิน สูงถึงหน้าอกของเด็กหญิงทั้งสอง มีฝาไม้ปิด ทั้งสองคนช่วยกันเปิดฝาบ่อและมองลงไป พบแต่ความมืด เมื่อสายตาเริ่มชินกับความมืด จึงมองเห็นก้อนหิน หรือซีเมนต์อยู่ข้างใน ไม่มีดวงดาวทอประกายระยิบระยับ อย่างที่โต๊ะโตะจังนึกวาดภาพไว้ว่าจะได้เห็น เธอจึงเงยหน้าขึ้นจากบ่อ ก้มจากบ่อหลังจากที่ก้มดูอยู่นาน เคยเห็นดาวไหม โต๊ะโตะจังถาม ซักโกะจังส่ายหัว ไม่เคยเห็นสักครั้งเลย โต๊ะโตะจังพยายามคิดหาเหตุผลว่าทำไมดาวจึงไม่มีแสง ตอนนี้ดาวคงจะนอนหลับละมั้ง ซักโกะจังทำตาโตขึ้นกว่าเดิม ทั้งที่เธอตาโตอยู่แล้ว ดวงดาวนอนหลับด้วยเหรอ โต๊ะโตะจังชักไม่แน่ใจ จึงพูดเร็วปรือว่า ฉันคิดว่าดวงดาวนอนตอนกลางวัน แล้วตื่นขึ้นมาส่องแสงตอนกลางคืนนะ ต่อจากนั้นเด็กๆทุกคนก็ไปดูพุงของทวารบาล ซึ่งเป็นยักษ์เฝ้าประตูวัด แล้วก็หัวเราะขำ ไปแอบดูพระพุทธรูปในโบสถ์ซึ่งค่อนข้างมืด ทั้งที่รู้สึกกลัว ไปวัดเท้ากับรอยเท้าของเทงงู ผู้วิเศษแห่งภูเขา ในก้อนหินก้อนหนึ่ง เดินไปรอบสระน้ำ ทักทายคนที่พายเรือเล่นอยู่ในสระ และไปหยิบก้อนหินสีดำมันขลับก้อนเล็กๆจากบริเวณสุสานมาเตะเล่นจนหนำใจ โต๊ะโตะจังเพิ่งได้มาที่นี่เป็นครั้งแรก จึงรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าใครๆ เห็นอะไรใหม่ๆ เธอก็ร้องตะโกนลั่นทุกที เมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำลงคุณครูบอกเด็กๆว่า กลับกันเถอะ เด็กๆเดินเรียงแถวผ่านทุ่งดอกผักกาดและแนวต้นซากุระกลับไปที่โรงเรียน ชั่วโมงเดินเล่นที่อิสระเสรี และดูเหมือนว่าจะได้ไปเที่ยวนั้น ความจริงเป็นการสอนวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และธรรมชาติวิทยา โดยที่เด็กๆไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังเรียน โต๊ะโตะจังรู้สึกคล้ายกับว่าเธอเป็นเพื่อนกับเด็กๆคนอื่นๆในชั้นมานาน ไม่ใช่เพิ่งมาเรียนร่วมชั้นในวันนี้ ตอนขากลับ เธอจึงพูดชวนเพื่อนเสียงดังลั่นทุ่งกว้างว่า พรุ่งนี้มาเดินเล่นกันอีกนะ เด็กคนอื่นๆกระโดดตัวลอย ร้องตอบประสานเสียงกันว่า เอาเลย ผีเสื้อยังคงบินว่อน มีเสียงนกร้องมาจากตรงโน้นตรงนี้ทั้งใกล้และไกล วันนี้โต๊ะโตะจังมีแต่เรื่องตื่นเต้นดีใจมากมาย